เปลี่ยนไปหลายเลยครับ มันมีความสุขครับได้ตื่นแต่เช้ามาเบิ่งเขาเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆมันมีความสุขทางใจนะครับผม
<laughs> ครับ
ได้ชีวิตที่มีความสุขนะอยู่กันเป็นครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวเจ้าของนำ แล้วก็ บ่ต้องไปดิ้นรนหยังหลาย เฮ็ดมีหยังเราก็เฮ็ดไปอยู่ไปกินไป มันส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิงโคกหนองนานะครับ ของพี่ปรีชาปราบคนชั่วนะครับ พิกัดแปลงอยู่บ้านเล่าฝ่าย ตำบลหาดค่ำครับ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายนะครับเด้อนี่ครับมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทั้งหนองคาย เพิ่นขุดโคกหนองนาครับนี่เจ้าของแปลงพี่ปรีชาปราบคนชั่วเรือพี่เอกสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ปราบแต่คนซัว
<laughs> ครับ
<laughs> น้ำสกุลดีแห่ง
ครับ
อันรูปแบบโคกหนองนาได้เนาะ
ครับ
ครับ นี่มาต้นพะยุงเพิ่นงามๆครับนี่ จักปีครับไอ้นี่
ตอนนี้2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือน
ครับ
โอ้โห คือว่าเริ่มตั้งแต่มาเริ่มขุดนี่บ่ครับ2 ปี 7 เดือน
ครับขุด คือขุดแล้วก็ มาลงไม้ มาลงปลาเนี่ยแหละครับ
ครับลงไม้ป่า
ครับ
มีหลากหลายหน่อยเนาะ
ครับหลากหลายอยู่ครับ
ผลงามแห้งนะครับพี่น้องปลูกเป็นแถวขึ้นไปผลเลย ปลูกไม้ป่าประมาณทั้งหมดจักต้นครับ
ประมาณ500กว่าต้นครับผม
500 กว่าต้น
ครับ
ผสมผสานไปเลย
ครับผสมผสานครับ
โอ้ ขุดเอาทีทั้งหมดมีจักไรครับ
มี26 ไร่ครับ
26 ไร่
ครับผม
มาเฮ็ดโคกหนองนาจักไรครับเนี่ย
โคกหนองนานี่ เฮ็ดอยู่17 ไร่ครับ
17 ไร่
ครับ
โอ้โห เหลือไปเฮ็ดหน้าจักไรไอ้
โดยเฮ็ดนา6 ไร่ 6 ไร่พอแล้วครับ
6 ไร่
ครับ
ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นทั้งหมดก็สิเป็นหน้าหมดเลย
เป็นนาเบิดครับ
ครับอยู่ดีๆมีแนวความคิดอย่างไรคืออยากเปลี่ยนหน้ามาเฮ็ดโคกหนองนาครับ
พ่อครับพ่ออยู่อเมริกาเรา ว่าเฮ็ดคือเก่านี่มันบ่แม่นละ ปรับเปลี่ยนดีกว่า พ่อเราก็เลยพาเฮ็ดโคกหนองนาแล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาในนาเขาเงี้ยครับ
ครับ เลี้ยงปลาในหน้าเขาพร้อม
ครับ
แสดงว่านี่แต่ละแนมเห็นแต่ละงานที่มีน้ำนี่ก็มีปลาหมดเลย
ครับมีปลาไปเลยครับ
โอ้ โอ้หลากหลายแห่งเลยครับพี่น้องนี่เบิ่งงานแต่ละงานนี่ก็บ่ง่ายหน่อยเนาะ
ครับ ไฮละไลครับผม
โอ้งานอะไรบ่ครับเนี่ย
ครับ
ปาดงานอะไรย่ามดำหน้านี่เฮ็ดหน้าบ่ครับหม่องนี่
เฮ็ดครับผมเฮ็ดครับ
โอ้ก็ดำหน้าใส่
ครับ
ครับแต่ว่าปลาเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ในนี่เลย
ครับให้อยู่ในนี่เลยครับ
ให้อยู่ในหน้าเขาเลย
ครับ
โอ้ ปรับหมดเลย เหลือแค่6ไร่หน่อยเนาะ
ครับ
6ไร่พอกินบ่ครับ
โอ้เหลือเฟือครับกินอยู่3คนพ่อแม่ลูก
<laughs> กินบ่หมดเลย
ครับผม
<laughs> ปลาเลี้ยงปลายังไงครับไอ้เนี่ย
ปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียนครับ
ครับ ปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียน
ครับผม
ผสมผสานเลย
ครับแม่นครับ
ให้เพิ่นอยู่ในนี่แล้วยามสิกินก็มาเอาอยู่สิ
เอามาเอาเลยครับว่านแหเลยครับ เปล่านิ้วมากมาเดี๋ยวมาพามาว่านแหเอาไปกินครับ
<laughs> สะดวกหน่อยเนาะ
ครับสะดวกครับ
จ้างหน่อยๆก็มีแรงอาหาร
ครับ
ครับ ปุ่นต้นไม้2 ปีกว่านะครับพี่น้องงามๆครับนี่ ต้นแดง ครับอันพะยุงได้เนาะ
ครับ
สูงแห่งเลยนะครับนี่5 เมตรแล้วครับนี่5
เด็ด
เมตรแล้วแค่2 ปี ที่แรกเลยนี่ก่อนที่จะมาขุดนี่มีการออกแบบจังไดนะครับไอ้
มีอาจารย์ครับอาจารย์มาออกแบบให้ครับ
ครับ
พี่กิตครับผม มาออกแบบให้มาเบิ่งแผนให้ครับ ก็ได้ออกมาก็งามครับลงตัวดีครับ
ครับ ก็สิมี สาใหญ่อยู่พุ่นได้เนาะ
ครับ
พุ่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอันมองนั้นมองแรกที่เพิ่นสิออกแบบให้เป็นรูปวงกลม
ครับ
น้ำนี่ก็ปล่อยไว้จังซี่เมิดมื้อเลยบ่ครับเนี่ย
ครับเป็นปล่อยไว้บนมือครับ
ครับ
เป็นน้ำโซลาร์เซลล์ครับผม
ทำโซลาร์เซลล์
ครับเป็นระบบน้ำหมุนเวียนครับไหลลงไปทั้งลุ่มสุดแล้วเราก็ดึงน้ำขึ้นมาแทน ครับ
โอ้ไหลไปฮอดลุ่มแล้วก็ดึงขึ้นมาบ่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ สูบขึ้นมาจังซี่บ่ครับ
ครับมันมีตัวอีกตัวหนึ่งโซลาร์เซลล์อีกตัวหนึ่งดึงขึ้นมาทั้งลุ่ม ครับ
อ๋อ ดึงจากงานหน้างานสุดท้ายขึ้นมาพี่
ครับผม มันจะ
ให้เป็นหมุนเวียนสิบ่ครับ
ครับ
โอ้แนวนั้นมันสิดีแน่
บำบัดน้ำน้ำครับ บำบัดน้ำเวลาเฮาน้ำมันแห้งมันหยังนี่เฮาก็เอาน้ำขึ้นมาใส่แทนครับ หน้าแล้งสิมันระเหยเห็นบ่ระเหยเขาก็ต้องเติมน้ำเขาแน่นะครับ
ครับ โอ้บ่ต้องกังวลกับค่าไฟ
ครับ
<laughs> งานนี่เลิกบ่ได้อ้ายเนี่ย
ตอนนี้เลิกประมาณ เมตรหนึ่งครับผม
ครับเมตรหนึ่ง
ครับ
กุ้งหอยปูปลาครบ
ครบครับผม
นี่ สะดวกสบายเวลาสิกิน
ครับ
<laughs> เอาก่อนที่จะมาเฮ็ดโคกหนองนา3 ปีตะกี้อยู่ไสครับไอ้
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพแหน่ชลบุรีแหน่ ก็ ไปมันก็บ่ได้หยังเนาะมันบ่มีความสุขไปทางพุ่นไปหาแล่นหาแต่เงิน พอมาอยู่นี่ปุ๊บมัน เราได้ปรับเปลี่ยนชีวิตเจ้าของได้เรียนรู้ ได้เห็นว่าเราอยู่แบบนี้เรา มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็สบายพร้อมมีความสุขพร้อมนะครับ
ไปแลนหาเงินอยู่ตั้งหลายหลายสิบปี
ใช่ครับ
ครับบ่ค้นพบ
ครับ
ความสุขที่แท้จริง
ครับแม่นครับพ่อเป็นคนพามาบุกเบิกใหม่เบิดเลยครับ
ครับ
มาเฮ็ดมาสร้างมาบูรณะใหม่กว่าสิได้จังซี่
ครับ โอ้แต่กี้เป็นจังไดครับนี่26ไร่หม่องนี่
โอ้เป็นไร่นาคือข้างๆเพิ่นนะครับเป็นไร่นาโล้นๆเลยครับบ่มีหยังบ่มีน้ำ
ครับ เป็นทงหน้าแปลนเอิดเติด
ครับ แปลนเอิดเติดครับ
ยาวไปเลย
ครับถ้า
สาน้ำก็บ่มี
บ่มีครับถ้าแต่ฝนอย่างเดียวครับ
โอ้ปีหนึ่งก็ใช้ประโยชน์เทื่อเดียว
ครับแม่นครับ
นะครับเนาะ
ครับ
นี่ทางนี้ หม่องนี้แล่นมากเพิ่นเลย สิออกแบบเป็นรูปประมาณว่าวงกลมไว้
ประมาณแหวนนะครับคล้ายๆหัวแหวนครับ
โอ้แหวน โอ้ ออกรูปออกแบบเป็นวงกลมเป็นแหวนนะครับนี่ครับ เลิกหลายมันได้ครับไอ้นี่
ตอนนี้เลิก3 เมตรครับ
เลิก3 เมตร
ครับ กว้าง 6
ครับ 6กว้าง6 เมตรป่ะครับเนี่ย
ครับ
อาจารย์กิตมาออกแบบให้
ใช่ครับ
โอ้ ก็สวยงามน่าเนาะ
ครับ
เป็นวงกลม มีเกาะส่วนโตครับเนี่ย
<laughs>
ต้นมะขาม
ครับ
เกาะส่วนโต
อนาคตอาจจะได้เห็น บ้านน้อยๆอยู่เทิงนั่นแหละครับ
ครับ สร้างบ้านหลังหน่อยๆนี่งามหน่อยเนาะ
ครับผม
อยู่กลางน้ำ
ครับ
นะครับนี่ อยู่นี่ก็มีกุ้งหอยปูปลาคือกัน
ครับมีคือกันครับ
ครบเลย
ครับผม
ครับ3 ปีที่แล้วนี่มองนี่คุดนี่เมดหลายเนี่ย
เบิด แสนกว่าอยู่ครับ
ครับ
เฉพาะหม้องนี้นะ
แสนกว่าบาทอยู่
ครับ
เอามาอยู่บ้าน3 ปีแต่กี้อยู่แต่กรุงเทพ เคยเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหยังมาก่อนนี่บ่ครับเนี่ย
บ่เคยครับบ่เคยจับเลย ไร่นาก็บ่เคยเฮ็ดครับดำห้วยดำนานี่บ่เป็นเลยครับ
เนี่ยพอสิมาอยู่บ้านมาเฮ็ดโคกหนองนาเป็นจังไดบ้านบ่ย้านบ่ครับ
โอ้บ่ย้านครับเปลี่ยนไปหลายเลยครับ มันมีความสุขครับได้ตื่นแต่เช้ามาเบิ่งเขาเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆมันมีความสุขทางใจนะครับผม
ครับ เอามาจับบักจกบักจอบบักเสียมใหม่ๆรู้สึกจังไดครับ
โอ้ <laughs> เมื่อยแล้วที่แรกเมื่อย ใจออกคือกันแล้วมันเอาไปเอามามันพอเฮ็ดไปเรื่อยๆมันชินมันนั่นเราเห็นเขาต้นไม้หยังเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยมีความสุขนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่ามักซ้ำบาดนี่
จากคนบ่เคยเฮ็ด
ครับ
<laughs> โอ้ที่แรกนี่มาขุดมาหยังมันอาจสิฮ้อนอาจสิเมื่อยจักหน่อย
ครับแม่นครับ
ครับก็ท้ออยู่
ครับ
<laughs> ช่วงนั้นท้อนี่มีวิธีจัดการกับความคิดเจ้าของจั่งใดแหน่ครับ
ก็ลุยเลยแหละครับ
ครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดได้นะเจ้าของสิเฮ็ดบ่ได้หวะสำหรับ
ครับ โอ้ คนบ่เคยเฮ็ด
ครับพ่อล่ะเป็นกำลังใจครับเป็นแรงผลักดันให้ต้องสู้ได้คนอื่นเขายังสู้ได้แค่เฮ็ดซ้ำนี้นึงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืม ครับ โอ้ แสดงว่าในนี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ปลูกเองดิครับเนี่ย
ครับปลูกเองครับปลูกเองลงมือเองทุกต้นเลยครับ
ว้าด ไม้ป่า500กว่าต้น
ครับ
ไม้ผลอีกต้นกล้วยอีก
ครับผม
โอ้โห <laughs> จากคนบ่เคยเห็นนะครับ พี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ทางนี้เป็นโซนหน้าบ้านได้เนาะ
ครับ
ปลูกผักหวานป่าครับ
ครับ
แตกยอดแล้ว
แตกยอดแล้วครับ
ครับ จัดการจังไดครับนี่โซนนี่เป็นจังไดเนี่ย
เอาต้นแค่เป็นพี่เลี้ยงครับต้นแค่เป็นพี่เลี้ยงเพราะว่า ต้นแค่นี่เขาจะมีอายุของเขาอยู่ ให้เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน วันนี้ คันต้นแค่ใหญ่ไปใหญ่แล้วก็ค่อยไปตัดมันออกนะ
ครับ ตัดต้นแค่ออกให้เหลือแต่ผักหวาน
ใช่ครับ
โอ้ ผักหวานทั้งหมดจักต้นครับเนี่ย
80กว่าต้นครับ
80กว่าต้น
จริงๆมันก็100กว่าต้นแหละแต่มันเหลือเท่านี้
ครับ
เพราะว่าหลอดนั้นมาแน่นะ
จักปีครับไอ้นี่
ผักหวานนี่ ยังไม่ถึงปีครับ
ครับ
ผักหวานยังไม่ถึงปี
แต่เพิ่นก็แตกยอดแล้วนะครับเนาะ
ครับ
แสดงว่าติดแล้ว
ครับ
ปลูกกิ่งตอนบ่ครับ
ครับจริงๆตอนครับ
นี่ครับพี่น้องติดแตกยอดแล้วเด้อครับนี่ได้กินแล้วได้เนาะ
ครับได้กินแล้วครับ
<laughs> ดอกแค่นี่ก็ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วครับ
<laughs> ฮะพุ่นนะครับเด้อ เอาก่อนสิเอาผักหวานมาลงนี่ก็คือปลูกต้นแค่ไว้ก่อนบ่ครับ
ครับปลูกต้นแค่ไว้ก่อนเป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อนให้มันได้ห่มก่อนครับ
อ๋อ
ค่อยเอาผักหวานมาลงครับ
ครับ ว่างผังก่อน
ครับผม
ต้นแค่มาให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยจะเอาผักหวานมาลง
ครับแม่นครับ
ให้ปลูกห่างจักเมตรครับเนี่ย
2 เมตรครับผม
2 เมตรเนาะครับเนาะ
ครับ
ผักหวานก็ห่าง2 เมตร
ครับ
แค่ก็2 เมตร
ครับ
โอ้เขาทายอยู่นะครับพี่น้อง ได้กินแล้วครับเนี่ย กิ่งตอนต้นจักบาทครับไอ้
กิ่งตอนต้นละ250ครับ
250นี่ก็เห็นปลูกอันบักซีดาใส่น้ำ
ครับ แจม
ครับ ผสมผสานเลย
ครับผสมผสานเลยครับ
ให้อยู่น้ำกันเลย
ครับแมนครับ
<laughs> ทั้งนั้นก็มีบักซีดาอีกนะครับพี่น้อง บักซีดาผักหวานต้นแค่
มาเคียบพร้อม
ครับบักเขียบพร้อม ผักขาก็มีน้อยเนาะ
แม่นครับผักขาก็มีครับ
ผักขาก็มีนะครับพี่น้อง มีผักขาพร้อม นี่บักแข้ง บักแข้งบักท่าน สีดาแดงก็มี
ครับ เอาซัมมาปีเลยครับ
<laughs> ครับไปเห็นอยู่ไสอยู่บ่ครับนี่คือแบบว่าได้ มามีแนวความคิดแบบผสมผสานอีหยังสิเลย
เบิ่งน้ำบาวนิ้วเหรอครับเบิ่งคลิปน้ำบาวนิ้ว
ครับ
ตามห้อยบาวนิ้วไปเรื่อยครับ
เห็นผู้นั้นเฮ็ดแน่ผู้นี้เฮ็ดแน่
ครับเฮาบ่เข้าใจเฮาก็แล่นไปเบิ่งหม่องนะครับ
ครับ โอ้ไปศึกษาเรียนรู้ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับขอวิชาขอความรู้นำเพิ่น
ครับ
โอ้นี่ก็ ชุดยอดนะครับพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อเบิ่งในคลิปมันอาจสิบ่ครบถ้วนปานใดหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ ไปพ้อหม่องจริงนี่เฮาสงสัยหยังเฮาก็ถามเพิ่นได้เลย
ครับ
ครับอีกอย่าง
แต่ ก็ดีนะครับไปแต่ละหม่องเพิ่นก็ให้ความรู้ดีดี
<laughs> ครับบ่ข้าเจ้าก็บ่ได้หวง
ครับบ่ได้หวงครับ
ครับ ผักหวานป่าต้นแค ทั้งผุนก็มีอีกนะครับพี่น้องมันครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟาร์มกบอ้าย ทั้งนี้ก็มีไม้ป่าพร้อมอ้ายนี่
ครับมีคือกันครับ
โอ้
ตัวนี้จะเกิดธรรมชาติครับผม
แบบ ครับ
มันเป็นส้นประดูครับ
โอ้ แบบว่าเป็นป่าเก่า
ครับป่าเก่าครับ
ครับเฮาก็ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ครับ เพิ่นอยู่เพิ่นนั่นเอา
นี่ก็ผักสวนครัวนายเนาะ
ครับ
ตะไคร้บักซีดานะครับพี่น้องนี่ บักซีดานี่ปลูกแซมกับตะไคร้ครับ ว่านะ นี่ขุดคลองขุดร่องไว้สิขุดเฮ็ดหยังอ่ะนี่
อันนี้ว่าจะเลี้ยงกบอีกครับ
ครับ
เดี๋ยวมันยังมันแล้ว จะได้เอากระเบื้องมาอ้อมอีก
ครับ เตรียมบ่อเลี้ยงกบ
ครับเตรียมบ่อเลี้ยงกบอีก
โอ้ โอ้ซีแมนคือว่านี่แฮงเฮ็ดแฮงม่วน
เนาะแห่งเฮ็ดม่วนครับ <laughs>
<laughs> ขยายกิจการไปเรื่อย
ครับแห่งเฮ็ดแห่งไปนาเรื่อยครับ
<laughs> ครับ บ่หยุดนิ่ง
ครับผม
<laughs> นี่เพิ่นขุดบ่อไว้เตรียมเฮ็ดบ่อกบน้ำเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเสียวกระเบื้องมาล้อม
ใช่ครับ
ครับ
นี่ก็ลงแหนแดงไว้ก่อน
ครับ
บ่อมันว่าง
ความสุขของคนเฮ็ดเสพติดแฮงเฮ็ดมันแฮงสิซึมไปเรื่อยนะครับได้แฮงสิม่วนครับ
ครับแม่นอยู่ครับ
รู้สึกว่ามันผูกพันอ้ายเนาะ
ครับผม
ครับ ตื่นเช้านี่ก็มาย่างเบิ่งสิบ่ครับ
โอ้ย่างเบิ่งสิ มีความสุขดีครับ
<laughs>
ได้สูดอากาศ ธรรมชาติ
ครับ เห็นดอกไม้เห็นต้นไม้เพิ่นใหญ่
ครับ
ครับ นี่โซนผักบ่ครับเอก
อันนี้ส้นผักครับปลูกไว้กินซื้อครับ
ครับ โซนผักสวนครัวนะครับนี่พี่น้อง ปลูกไว้กินในครัวเรือน
ครับ
ครับ เอาเพราะตอนแรกพ่ออ้ายตัดสินใจออกจากกรุงเทพมานี่ ตอนนั้นก็คิดเลยบ่ครับว่าสิมาเฮ็ดเกษตร
ยังครับยังบ่คิด
ยังบ่ทันคิดอยู่
ได้ ยังบ่ทันได้คิดพ่อมาปรึกษากันกับพ่อแล้วพ่อเราก็เลยออกไอเดีย ว่าเฮ็ดแบบนี้ดีบ่ คันเห็นดีนำพ่อสิพาเฮ็ด พ่อก็เลยพาลุยเลยครับ
ครับ ตอนนั้นบอกพ่อว่าได้เฮ็ดอยู่
เอาเลยแล้วครับคันพ่อว่ามากซะเอาเลยแล้วครับ
เอาแล้วตอนนั้นคิดบ่ครับว่ามาเฮ็ดเกษตรสิใช้เงินไสครับ
บ่เลยคิดบ่ได้คิดตัวนั้นเลยครับ
ครับเอาละอ้าย วางแผนจั่งใดบัดนี้เรื่องการเงินกับการดำรงชีวิตประจำวันตอนที่เฮากลับมาอยู่บ้านใหม่ๆ
ก็ ตอนนั้นก็ยังพอมีค้าขายอยู่ มีการขายมี เปิดร้านขายของหยังก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าไอ้เรื่องเฮ็ดเกษตรเนี่ยส่วนมากจะเป็นพ่อเป็นคนจัดการเบิด
ครับ เจ้าตอนนี้ก็ยังเกิดยังมาเปิดร้านเล็กๆอยู่ได้เนาะ
ครับครับเปิดร้าน
เป็น มีร้านเล็กๆอยู่ทางหน้าแปลงเหมือนนะครับพี่น้องเด้อ ขายของชำเล็กๆก็สิพอมีรายได้จากตรงนั้นนำ
ครับ ครับผม
ได้เนาะ
ครับ
ครับ ถ้าสมมติว่าพี่น้องเพิ่นอยาก เพิ่นเบื่องานเพิ่นอยากออกมาอยู่บ้านคืออ้ายนี่ อยากให้อ้ายแนะนำเพิ่นในว่าสิวางแผนจั่งใดเรื่อง การเงินการดำรงชีวิตประจำวันจังซี่นะครับ
โอ้ ไอ้บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก คันเกิดว่าเฮาใจเฮามักทางนี้เราออกมาโลดครับมาอยู่จั่งซี้ดีกว่า บ่ต้องไปพะวงกับตื่นแต่เช้าต้องไปเฮ็ดงาน บังคับเจ้าของ
มีอิสระ
ครับ
เป็นนายเจ้าของ
แม่นครับแม่น
ครับนี่ฟาร์มกบเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ ฟาร์มกบ โอ้ ฟาร์มกบนี่ก็เฮ็ดแบบ ง่ายอยู่หน่อยเนาะ
เฮ็ดง่ายๆครับ
ครับ
บ่ต้องเฮ็ดยาก <laughs> ครับคุณลองกันครับ
ขุดร่องก่อน ครับ ขุดร่องแล้วก็ปูผ้าบ่ครับอันนี้
ครับแม่นครับ
โอ้แล้วก็เอากบมาลงเลย
ครับ
โอ้เพิ่นก็อยู่แบบมีความสุขน้ำมีหยังครับเนี่ย
น้ำไอ้ตัวนี้เป็นน้ำบาดาลครับ
น้ำโซลาร์เซลล์ของหันนี่ล่ะ
น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ
โอ้น้ำบาดาลนะครับเนี่ยครับ เลี้ยงกบไปทั้งหมดจักตัว
100คู่ครับ
100คู่
ครับ ส่วนนี้เป็นแม่พันธุ์
ครับ
ฝั่งพุ่นค่อยเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ครับ กะว่าจะสิไปสร้างแหล่งอาหารเฮานำ
ครับแม่นครับ
ไปถ้าขายนำ
ขายน้ำครับ
ครับ ฝุ่นเพิ่นสิอยู่ฝุ่นทั่วเลยนะครับพี่น้องพุ่นนะ พุ่น มีส่วนที่เป็นโคกก็มีส่วนที่เป็นน้ำก็มีหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ แล้วก็เพิ่นจัด ไอ้ วิธีการจัดบ่อเพิ่นก็สิเอาฟางมาไว้นะครับเด้อ ฟางมาไว้ให้เพิ่นสนได้เนาะ
ให้เพิ่นส้นครับ
ครับช่วงนี้เพิ่น อาจสิอยากจำศีลนะครับ ก็หาฟางมาไว้เพิ่นสนเพิ่นครับ
ครับ
เบิ่งเพิ่นก็แข็งแรงดีนะครับพี่น้อง สองบ่อ ตรงนี้เนี่ยพี่เอกเตรียมสิเฮ็ดหยังครับนี่เป็นโค้งนี่
สองบ่ ตรงนี้ปล่อยให้ผักสาบหรือผักอีนูนขึ้นครับ
ครับ
กับผักกับ หมากกระทกลกบ้านเฮา หรือว่าเสาวรสนี่แหละครับ
ครับ
ปล่อยขึ้นเพราะว่าแถวนี้เขาเจ้ากินดี
โอ้ ก็วางแผน
ครับ
ว่าสิปลูกผักสาบน้ำแล้วก็บักกระทกโลกพร้อม
ครับแม่นครับ
สิให้เพิ่นขึ้นเทิงนี้ละ
ครับให้เพิ่นขึ้นเทิงนี่แหละ ให้มันเฮ็ดให้มันเป็นหุ่มไปนำนะครับ
ครับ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  ผักอยู่นี่นี่ปลูกไว้นี่ได้ขายไว้
ส่วนมากบ่ขายครับส่วนมากแจกคันพี่แจกน้องแถวนี้แหละครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ กินน้ำแน่แจกน้ำแน่
แจก ครับ แจกเขาเจ้ากินเลย
ครับ
<laughs> ผักก็มีหลาย
ครับ
คะน้าต้นหอม
ครับ
ครับผักกาดดอก
ครับผม
หนึ่งเสปลาได้เนาะ
แม่นครับแม่น
ลงไปเอาปลาอยู่หันข้าวเดียว
ครับ
ครับ นี่ก็บักเขือ พริกบักเขือผักชี ผักสลัดมีเหมือนเลยนะครับเด้อ นี่บ่น่าเชื่อว่าจากคนบ่เคยเฮ็ดเกษตรคนบ่เคยปลูก นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบัด เวลาเฮาสิปลูกสิเฮ็ดหยังนี่เฮาก็มาศึกษาเพิ่มเติมสิบ่ครับ
ครับแม่นครับ
อย่างเช่นการปลูกผัก
ศึกษา ครับ อันนี้ก็บักบวบงูครับ
ครับ
บวบงูที่ พอมันเป็นหมากเราจะเอาทรายมาทวงมันมีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่
เนี่ยแม่นบ่
แม่นครับบ่ให้มันงอ
โอ้
เดี๋ยวมีรูปให้เบิ่งอยู่ครับ
บักบวบงู
ครับบวบงูยาวครับยาวใหญ่
แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นหมากก็สิเอา
ขายเมล็ดครับ
โอ้ขายเมล็ดบ่ครับ
ครับขายเมล็ดเมล็ดละ5 บาทครับ
อ๋อ แบบว่าเฮาก็สิเอาหาหยังมาทวงให้เพิ่นหน่วยเพิ่นตรง
ใช่ครับใช่
โอ้เนี่ยไปได้ ไอเดียมาจากไสครับเนี่ย
มีคนมาบอกเพิ่นให้เมล็ดมาเพิ่นก็บอกสูตรเฮ็ดมานำ
ครับ
นะครับ แต่ว่าแซ่บครับอันนี้หวาน
ครับ บวบงูบวบหวาน
ครับ
ปลูกไว้เพื่อขายเมล็ด
ใช่ครับใช่
แต่เบิ่งไงเพิ่นปลูกงามทุกต้นอยู่นะครับนี่เด้อ เพาะในถาดก้อนบ่ายนี่
เพาะในถาดก่อนครับเพาะในถาดแล้วค่อยมาลงแปลงครับ
โอ้
แล้วก็เฮ็ดมองขึ้นให้เพิ่น
คนบ่เคยปลูกบ่เคยเฮ็ดเด้อครับนี่ อีหยังงามแล้วกำลังเลื่อยขึ้นนะครับเนาะ ข้างเครื่องอิหยังนี่ก็เฮ็ดเองมัดเอง
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเบิดเลยครับนี่ก็ขึ้นโค้งขึ้นหยังเองเบิดเลยครับ
แม่นบ่
ครับ
เอาโค้งนี่ก็เฮ็ดเองบ่ครับ
ครับ
เชื่อมเอง
เชื่อมเองคอยเฮ็ดกันกับหมู่
ปาด โอ้โห โอ้แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮาพอเฮ็ดอีหยังได้พึ่งพาตัวเองได้เฮาก็พึ่งพาตัวเอง
ครับแม่นครับ
ครับบ่ต้องจ้าง
ครับ
จ้างให้น้อยที่สุด
แม่นครับแม่น
โอ้ พาดโค้งเหล็กยังเฮ็ดเองนะครับนี่ผมเฮ็ดบ่เป็นได้นี่ <laughs> งานเชื่อมนี่บ่เป็นเลยครับพี่น้องนี่บ่ฮู้จักเฮ็ด
งูปลาๆครับ
ครับ
ที่แรกๆก็บ่เป็นคือกันล่ะมันต้องมาอยู่จั่งซี้เราต้องช่วยเหลือเจ้าของให้มันได้หลายที่สุด
ครับ
แต่ว่าคันไปจ้างเพิ่นหลายมันก็โอ้เฮ็ดเบิดนี่ก็บ่เป็นธรรมดาเด้ครับ
ฝึกเอาหัดเอาได้เนาะ
ครับแม่นครับฝึกเอาหัดเอาครับ
ยังบ่เป็นก็หัดเอานะครับเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเด้ออย่างน้อยๆนี่ก็ อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายอยากให้อ้าย สรุปให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
ครับ
มาอยู่จังซี่มันดีจังไดมันได้หยังแหน่ครับนี่
โอ้ได้ชีวิตที่มีความสุขนะอยู่กันเป็นครอบครัวได้อยู่กับครอบครัวเจ้าของนำ แล้วก็ บ่ต้องไปดิ้นรนหยังหลาย เฮ็ดมีหยังเราก็เฮ็ดไปอยู่ไปกินไป มันส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ได้อยู่ได้กินก่อนได้เนาะ
ครับได้อยู่ได้กินก่อนครับ
ได้อยู่ได้กินก่อนนะครับเด้อ จังจากนั้นก็จังต่อยอดจังพัฒนาเอา
ครับ
ครับ ผมว่าปลาไอ้แต่สิขายก็ขายได้แล้ว
<laughs> ครับผม
เอามีโครงการสิเฮ็ดอิหยังต่อบ่ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่ครับ ก็ว่าจะเปิดฟิชชิ่งแต่ว่ารออนาคตข้างหน้าก่อน ให้มันลงโตก่อน
ครับ เตรียมปลาไว้ก่อน
ครับเตรียมปลาเตรียมบ่อหยังไว้ก่อน
อนาคตอาจสิมีเอกฟิชชิ่งปาร์ค
ครับผม อาจจะเป็นหม่องท่องเที่ยวก็ได้หม่องนี้ครับแต่ก็รอไว้ก่อนครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เฮ็ดดีงามเด้อครับพี่น้องนี่บักซีดาแดง เอาโซนนี่จักปีกว่าไอ้เพิ่งเฮ็ดนี่ทั้งหน้านี่
ทั้งหน้านี่เพิ่งเฮ็ดได้ปีกว่าๆนะครับ
โอ้ปีกว่าๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ ก็ดีใจนำอ้ายเพิ่นนะครับเด้ออย่างน้อยๆก็ เลือกทางเดินชีวิตของเจ้าของได้เนาะ
ครับ
บ่ต้องไปเป็นลูกจ้างไผนะครับเด้อ
ครับแม่น
เอาถ้าบ่มีหนี้มีสินนี่พ่อมาเฮ็ดจังซี่ก็ดีได้ผมว่าเนาะ
โอ้แม่นแล้วดี
พ่ออยู่พ่อกิน
ครับ
นะครับหาเฮ็ดกินแบบว่าไปแต่ละมื้อใช้ชีวิตอิสระ มีความสุขอยู่กับลูกกับเมียกับธรรมชาติ
ครับแม่นครับแม่นครับ
ได้เนาะ อ่ะสุดท้ายอ้ายฝากหยังถึงพี่น้องนะครับบัดนี้
ก็ ให้มีที่ล่ะมีที่บ่ต้องหลายดอก อย่าไปมีหลายดอกที่นะมีหน่อยๆเฮ็ดเอาเจาะไอ้แจะไว้พออยู่พอกินกันก่อนก็พอแล้วครับ อันเฮ็ดหลายๆมันเบิ่งยาก
เอาซ้ำแห้งเจ้าของไว้หน่อยเนาะ
ครับเอาซ้ำแห้งเจ้าของไว้
2 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่นี่พอดี
โอ้พอดีแล้วครับส่ำนั้น คอยเบิ่งทั่ว
ครับ26 ไร่นี่หลายโพดที่สุด
<laughs> หลายบ่
เอากับประมาณว่าเฮ็ดหน่อยๆจากหน่อยไปก่อนได้เนาะ
ครับ
เฮ็ดไร่หนึ่ง2 ไร่มันม่วนมันดีเฮ็ดให้มันดีจังไปขยับขยายไป
ครับแม่นครับ
ประมาณนั้นนะครับเด้อ ก็วางแผนดีๆนะครับพี่น้องวางแผนดีๆเฮ็ดล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็เริ่มเฮ็ด จาก1ไป2 ได้เนาะ
ครับ ครับ
ที่สำคัญก็อย่าไปลงทุนหลาย
อืมแม่นครับ
ครับอย่าไปตั้งเป้าหมายว่าสิเอาแต่เงินอย่างเดียว
ครับ
ครับตั้งเป้าว่าเฮ็ดเพื่อปากเพื่อท้องก่อน
ครับ
ครับอิ่มแล้วจังว่ากัน
ครับแม่นครับ
ครับอ่ะใครอยากมาเล่นน้ำสนใจอยากมาเยี่ยมชมก็มาได้เนาะ
ครับ
ไอ้บ้าน ยังไง
บ้านเหล่าฝ้ายครับตำบลหาดคำ
บ้านเราฝ่ายตำบลหาดค่ำอำเภอเมือง
จังหวัดหนองคายครับ
จังหวัดหนองคายนะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรนะครับ
092ครับ883 8309ครับ
ครับ Facebook
พุทธิพัฒน์ปราบคนชั่วครับ
ครับพุทธิพัฒน์ปราบคนชั่วนะครับพี่น้องเด้อก็ ไปเขาไปเป็นกำลังใจแลกเปลี่ยนความหูความคิดเห็นกันได้นะครับเนาะ ครับอ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่เอกครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณพี่เอกพุทธิพัฒน์ปราบคนชั่วนะครับพี่น้องที่ให้เยี่ยมชมฟาร์มเยี่ยมชมแปลงครับ ผสมผสานนะครับหลากหลาย ก็มีอยู่มีกินนะครับขอบคุณพี่น้องน้ำครับที่ติดตามรับชมรายการ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันใหม่นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ